เพื่อเพิ่มพลังงานให้กับทุกๆท่าน ขออนุญาตต่อองค์เทพเทวาชุมนุมเทวดาณสถานที่แห่งนี้ ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปอย่างสวยงาม ข้าพเจ้าขออนุญาตค่ะ
ผมถ่ายพี่โจไปหลับเลย
หายใจเข้าลึก หายใจเข้าท้องพอง ท้องแฟบใช่ค่ะ หายใจเข้าท้องพอง ท้องแฟบ หายใจเข้าท้องพอง ออกท้องแฟบค่ะ เจ็บใช่ไหม ร่างกายมีแก๊สเยอะเนาะ โอเคอาจจะต้อง ร้อน แก๊สออกนะคะ ช่วยพี่ รู้สึกสะบัดมือ เดี๋ยวจะให้เอาเครื่องไปรักษานะคะ
ยังไม่ได้ใจเยอะมาก
ขึ้น ค่ะแล้วมันเป็นยังไงบ้างอารมณ์แบบขึ้นมันลงไหมคะ
อืมอารมณ์ไม่เท่าไหร่แต่ว่าจะร้อน
จะร้อนใช่ไหมคะร้อนวูบใช่ไหมคะ
ใช่วูบ
ทางแผนกร้อนออกตามมือไหมคะ ขึ้นหน้าตามมือ
มันจะซึมซึมหน้าไม่ออกจะซึมซึมข้างหลัง
อ่า ถูมือทั้งสองข้างเสร็จแล้วนะคะ วางไว้บนศีรษะ นึกถึงครูบาอาจารย์เราเนาะขอบคุณวันนี้เนาะที่เราได้เปิดการเชื่อมต่อดาวจักระนะคะ ให้เทพเทวดาครูบาอาจารย์แต่ละท่านเลยนะคะ เทวดาประจำตัวนะคะ ถูมืออีกครั้งค่ะ เปล่งวาจาให้ความรู้ความสามารถของเราได้พูดในสิ่งที่ดีๆนะคะ ได้สอนสั่งในสิ่งที่เราดีๆ ถูมืออีกครั้งค่ะ เอาไว้ที่หัวใจเรานะคะ ขอบคุณนะคะ พระแม่ธรณีนะคะ ที่ทำให้เรามาเจอกันวันนี้นะคะ ที่ทำให้เราไม่มีเรื่องบังเอิญนะคะ ที่มาเจอกันวันนี้ ขอบคุณหัวใจของทุกๆท่านนะคะ ที่เปิดใจให้กับครูเหมียวแล้วก็ครูนุ้ยแล้วก็ทีมของฮิลลี่นะคะทั้งหลายนะคะ ขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะที่นะคะเหมียวตอนที่เหมียวทำแล้วเหมียวได้ลงไปนะคะ หาทุกๆท่านจะมีการได้ทำเรกิบ้างนะคะ ได้ไปกระซิบข้างหูบ้างว่าแต่ละคนมีพลังงานความเจ็บไข้ได้ป่วยตรงไหนบาดเจ็บตรงไหนออกมา เมื่อกี้เหมียวได้ไปเดินไปหาใครบ้างคะยกมือขึ้นหน่อยค่ะ โอเค ตรงไหมคะ ตรงไหมคะ ที่บอกไว้ โอเค เหมียวอาจจะไม่ได้ไปรักษา เหมียวปล่อยพลังงานเยอะขนาดนั้นไม่ได้ แต่ว่าเมื่อกี้ได้กระซิบนะคะว่าแต่ละท่านนะคะสามารถทดลองใช้ฮิลลี่ในการรักษาได้ เดี๋ยวแต่ละท่านที่ยกมือนะคะ เดี๋ยวอาจจะให้ทดลองใช้ได้เลยนะคะ ว่าเป็นโปรแกรมไหนบอกได้เลย แต่ว่าคนที่เหมียวไม่ได้ไปกระซิบข้างนะคะ ไม่ทราบว่ามีคนที่รู้ตัวไหมคะ ใครเป็นความดันอยู่บ้างคะ ใครเป็นเบาหวานคะ โอเค เวลาที่เหมียวซาวาสนะคะ ให้กับพวกท่านนะคะ รู้ไหมคะ อะไรที่บอกเหมียว เซลล์ของพวกท่านค่ะ ที่เขาฟ้องเหมียวเอง ที่เขาฟ้องออกมาบอกว่าฉันเจ็บ ฉันป่วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เริ่มต้นเลยคือการกลับมารักตัวเองนะคะ กลับมารักเซลล์ในร่างกายของเรานะคะ เราต้องศึกษาตัวเราเองเนาะว่าเซลล์ของเราชอบอะไร ไม่ชอบอะไร ถ้าเซลล์ของเราบอกว่าฉันต้องการพักผ่อน ฉันต้องการนอน แต่เราไม่ให้เขานอนอย่างเต็มอิ่ม เราบาปกับตัวเองนะคะ นี่เหมียวไม่ได้ขู่นะ <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะ เข้าไปในร่างกายตัวเองนะคะ เปิดใจให้กับทีมของเราแล้ว เดี๋ยวเปิดใจให้กับเครื่อง Healy นิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะให้ทดลองในการใช้การส่งคลื่นดีๆ ส่งความรักมอบให้ร่างกายของเรานะคะ เดี๋ยวอาจารย์นุ้ยมีอะไรจะพูดต่อไหมคะ
แพทย์แผนไทย ปกติก็ ปกติก็จะถนัดเชี่ยวชาญ ในเรื่องการรักษาตานะคะ
พี่หมอนี่คะพี่หมอนี่
แล้วก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องการรักษาตาโดยเป็นศาสตร์ ดั้งเดิมภูมิปัญญาของประเทศเรานะคะ เรียกว่าบ่งต้อด้วยหนามหวาย การบ่งต้อด้วยหนามหวายเนี่ยก็คือจะมีการบำบัดโดยการดึงเส้นใยต้อออกจากหลังนะคะ แล้วก็จะทำให้ดวงตาสดใส คนที่เป็นต้อเป็นอะไรก็หาย แล้วก็มีหลาย ๆ เคสที่เราบำบัดไปขนาดว่าตาบอดแล้วกลับมามองเห็นได้นะคะ โดยที่ไม่มีการทำอะไรโดยตรงที่ดวงตา ค่ะ วันนี้ก็รู้สึกว่าดีใจมากเลยที่ ได้จัดคลาสวันนี้ขึ้น ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์มุ้ยนะคะ ขอบพระคุณอาจารย์เหมียวนะคะ ที่มาเป็นวิทยากรให้เรา ซึ่งทั้งสองท่านเนี่ยปกติบำบัดไม่ธรรมดานะคะ อยู่ที่กรุงเทพเนี่ยอย่างน้อยๆต้องมีชั่วโมงละ 3-5,000 บาทขึ้นไปนะคะ บางครั้งเป็นคอร์สเป็นคลาสนี่ก็เป็นหมื่นๆก็มีนะคะ และท่านก็มีจิต กุศลมีจิตอาสาที่ช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอด ทีเนี้ยวันนี้หมอพรก็อยากแชร์นิดหน่อย วันนี้งานที่เกิดขึ้นน่ะนะคะ ก็โยงมาจากที่ต้องขอขอบคุณบริษัทฮิลลี่ประเทศไทย ซึ่งมีตัวแทนมาคือคุณณนะคะเสื้อเขียวๆอยู่ตรงนี้
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านนี้ก็เป็นผู้จัดการฝ่ายขายเป็นผู้บริหารระดับสูงของบริษัทฮิลลี่เวิลด์ประเทศไทยนะคะ ท่านก็ได้ให้เกียรติมา แล้วก็ ครั้งนี้ก็มีทีมงานมาจากกรุงเทพหลายท่าน เมื่อวานก็ <laughs> เดินทางกันสะบักสะบอมนิดหนึ่ง เพราะว่าเครื่องลงไม่ได้ฝนตกหนักมาก เชื่อไหมคะว่าเดินทางจากสุวรรณภูมิมาถึงภูเก็ต landing ไม่ได้วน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 ต้องบินกลับไปสุวรรณภูมิค่ะ แล้วก็จากสุวรรณภูมิมาอีกรอบนึงค่ะ จ่ายตั๋วเที่ยวเดียวแต่บิน3รอบค่ะ <laughs> ตบมือกันเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านที่มาจากกรุงเทพนิดนึงนะคะ คือมีความตั้งใจมากๆ บางคนที่จะถอดใจแล้วจะไม่มาอะไรเงี้ย มันก็น่ากลัวหน่อยเนาะ เพราะว่าโหต้องเดินทางขนาดนั้น คุณชลสิทธิ์คุณณบอกว่าเหมือนผมเดินทางไปญี่ปุ่นเลย
ญี่ปุ่นเลยใช่
<laughs> ทีนี้ก็
ระยะเอาทั้งกับ
ใช่
กับ
ก็เลยดีใจมากว่าทุกท่านยังเสียสละ แล้วก็ตั้งใจมาที่จะมาทำให้พวกเรา เพราะว่ามีการจองไว้แล้วนะคะ ทีนี้ก็ในส่วนของหมอพรก็อยากจะเล่าประสบการณ์ดีๆ ซึ่ง ได้มีโอกาสมาพบกับเครื่องฮิลลี่เนี่ยนะคะ ปกติเป็นคนที่ชอบศึกษาเกี่ยวกับแพทย์บำบัดอยู่แล้ว เรื่องแพทย์ทางเลือกนะคะ ก็ก่อนหน้านี้มีโอกาสศึกษาเรื่องส้อมเสียงนะคะ ที่อาจารย์เหมียวท่านใช้เป็นแท่งๆเนี่ยนะคะ ซึ่งเป็น เครื่องที่สร้างความถี่แล้วก็ช่วยบำบัดให้คนหายจากโรคภัยไข้เจ็บได้ด้วยจริงๆนะคะ เคย เคยเรียนแล้วก็เคยช่วยเหลือผู้ป่วย อย่างเขานอนเมื่อคืนนี้เขาบอกโหเขานอนไม่หลับเลยทั้งคืนเอี้ยวตัวก็เจ็บ แต่พอรุ่งขึ้นมาเขามาเจอบังเอิญมีโอกาสมาเจอกัน เราส่งพลังงานด้วยส้อมเสียงเนี่ยค่ะปรับพลังงานคลื่น ปรากฏว่าภายใน 30 นาที <coughs> เขาบอกเขาหายเจ็บละ จากที่เขาเอี้ยวตัวไม่ได้เขาเอี้ยวตัวเสร็จเขาหายเจ็บเลยรุ่งขึ้นเขาวันนั้นเขาไปทำงานไม่ไหวเขาต้องลางาน แต่รุ่งขึ้นเขาไปเป็นช่างออกเหล็กทำงานต่อได้สบาย ทีนี้ก็เลยสนใจเรื่องพวกนี้มาก คราวนี้ก็พอมีโอกาสได้มาเจอเครื่อง Healy อะค่ะ ก็รู้สึกว่า ประทับใจมากๆ เพราะว่าเครื่องนี้เหมือนกับช่วยเหลือผู้ป่วยได้จริง คือจุดประสงค์อะเราอยากจะช่วยเหลือผู้คน อะไรก็ตามที่ช่วยเหลือผู้คนได้มาก แล้วก็ทำให้ผู้คนแบบสุขภาพดี แล้วก็ทำให้เขาหายป่วยได้รวดเร็ว คือเรามาพบเรื่องนี้เรารู้สึกว่าว้าวมาก ว้าวมาก อย่างอันนี้นะคะ ที่เห็นกลมๆอันนี้เราเรียกว่าแม็กฮิลลี่นะคะ อันนี้จะสร้างคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ส่วนอันที่อันนี้นะคะ อันเล็กๆที่อาจารย์นุ้ยตรงนี้ อันนี้เราเรียกว่าเครื่อง Healy นะคะค่ะ มันจะมีแบบทั้งใช้สายกับไม่ใช้สาย ซึ่งเครื่องนี้เขาทำงานด้วยการคลื่นส่งใช้เป็นเหมือนแพทย์ทางเลือกอย่างหนึ่ง คือการบำบัดด้วยการใช้คลื่นไฟฟ้าอ่อนหรือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมา แล้วก็ทำให้ร่างกายเราเกิดการปรับสมดุล เวลาจะทำงานก็คือเราเข้าไปเลือกโปรแกรมได้ว่าเราอยากจะทำอะไร แต่เนี้ยที่มันว้าวกว่านั้นคือปกติอะ เราอาจจะดูแลแค่ร่างกายว่าร่างกายเจ็บป่วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่เครื่องนี้มันยอดเยี่ยมมาก มันช่วยได้แม้กระทั่งเรื่องจิตใจ และอารมณ์ อย่างกรณียกตัวอย่างอย่างคนเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ย ปกติถ้าเป็นแผนปัจจุบันก็ต้องทานยาไปเรื่อยๆเนาะโผล่ตลอดชีวิตอะแต่ว่าแล้วถามว่าอาการของเขาอะมันก็ยังไม่ปึ๊บพอขึ้นบำบัดไปปรับสภาวะอารมณ์เขาจะมีความสุขมากขึ้น อาการเครียดอะไรต่างๆน้อยลงก็จะทำให้เขามีชีวิตที่ดี แต่เนี้ยในห้องนี้นะคะ ก็มี คนที่เป็น คนที่มาบำบัดกับหมอพรอยู่หลายท่านนะคะ ยกตัวอย่างซ้ายสุดของหมอพรตรงนี้คุณเจตนะคะ ก็คุณเจตเนี่ยก็เคยใช้เครื่องโดยที่เป็นชอบเป็นจิตอาสาช่วยงานวัดงานอะไรก็เหนื่อยมาก ขอรบกวนคุณเจตเชิญตรงนี้แชร์สักนิดนึง ว่าต่อไปค่ะ วันนั้นคุณเจตเจอก็ด้วยความบังเอิญเนาะขอเชิญเล่านิดนึงค่ะ
ใช่ครับ วันนั้น วันนั้นเจอด้วยความบังเอิญนะฮะ ก็วันนั้นพอดีสั่ง น้ำมันเขียวกับน้ำมันคลายเส้นหมอพอแล้วก็ไปเอาที่คลินิกนะฮะ คุณหมอพอก็เรียกคุยเจ๋ว่าเจ๋คุยไม่ไหวแล้วเพราะว่าเต็มที่ก็10 นาทีคุยแล้วเหนื่อยมาก หมอพรว่าเป็นอะไรเดี๋ยวว่าเจ็บเหนื่อยมากแล้วก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลอบจแล้วก็ทางโรงพยาบาลไม่เจอ เป็นอะไรตรวจทั้งเอ็กซเรย์ปอดตรวจทั้งตรวจคลื่นหัวใจด้วยไฟฟ้าเจาะหลอดเลือดดำเจาะไทรอยด์เจาะหลอดเลือดแดงนะฮะซึ่งทางโรงพยาบาลก็ให้วิตามินกับยานอนหลับมากิน แต่เพราะว่ารุ่งเช้าจะต้องเดินทางไปสุราษฎร์ไปออกโรงทานที่สุราษฎร์นะฮะ ก็หมอพรบอกว่างั้นขึ้นไปคลินิกชั้น2หมอพรก็บำบัดด้วยเครื่องเฮลี่นะฮะตัวเล็กนะแค่1ชั่วโมงนะครับผมเนื่องจากใช้โปรแกรมก็คือตัวแรกคือ On Tier นะฮะตอนนั้นตัวเดียวนะฮะพาจิตคุยได้ครึ่งชั่วโมงนะฮะจากจิตคุยได้แค่10นาที คุยได้ครึ่งชั่วโมงเหลือเชื่อมากนะฮะเสร็จตอนเย็นก็กลับมาอีกรอบนึงเพราะว่ารุ่งเช้าจะต้องเดินทางโดยรถทัวร์นะฮะไปสุราษฎร์ธานีเกรงจะไม่ไหวเพราะว่าต้องตื่นตีห้าตีสี่อาบน้ำตีห้ารถวิ่งแล้วฮะ ก็บอกหมอพรหมอพรก็จัดให้อีกเต็มที่เลยนะฮะ3ชั่วโมงครึ่งเสร็จก็ประมาณ3ทุ่มครึ่งนะฮะ ดีมากนะครับผมไปกลับมาได้สบายเลยนะครับผมหลังจากนั้นก็เลยรู้ว่าอ๋อเฮลลี่ตัวนี้ดีดีมากช่วยเราได้มากจากที่โรงพยาบาลตรวจเราไม่เจออะไรแล้วนะฮะ
นอกจากนั้นตอนไปเชียงใหม่ประสบการณ์เป็นไงคะ
ตอนไปเชียงใหม่จะไปพักแถวดอยอินทนนท์นะฮะก่อนจะถึงดอยอินทนนท์มันจะมีซ้ายมือเขาเรียกว่าป่าปองเวียงนะฮะ อากาศเย็นหายใจไม่ออกเพราะว่าอากาศมันเบามากออกซิเจนน้อยมากเราเหนื่อยเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเพราะว่าเจ็บเพิ่งหายดี
เครื่องนี้นอกเหนือจากการที่บำบัดโดยตรงได้แล้วอ่ะยังสามารถบำบัดทางไกลได้ด้วยเนื่องจากเป็นคลื่นค่ะเหมือนยกตัวอย่างว่าเราทำไมโทรศัพท์ไปหาเพื่อนอยู่อเมริกาทำไมได้ยินก็ไม่ได้มีสายอะไรถึงกันเนาะแค่คลื่นโทรศัพท์ถึงกันก็คุยกันได้นี่ถ้าเปรียบเทียบในคำว่าคลื่นแล้วก็อะไรทำไมถึงกันเนาะค่ะวันนั้นก็เสร็จแล้วหลับสบายเลย
หลับครับผมตื่นขึ้นมาตี 4เพราะว่าหนาวมากที่เราไปพักตรงนั้นมันไม่มีไฟฟ้าใช้เลยนะฮะ เป็นหนาวหนาวจริงๆ
ค่ะก็นี่ก็คืออีกหนึ่งตัวอย่างที่ว่าเราสามารถบำบัดทางไกลได้ด้วยก็อยากให้ทุกท่านได้มีโอกาสมาศึกษา แล้วก็ได้มาเรียนรู้เพื่อที่จะดูแลตนเองทั้งร่างกายและจิตใจเดี๋ยวขออนุญาตขอบคุณคุณเจตมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญอีกท่านหนึ่งนะคะ
กินยามุ่งเป้า จากที่กินยามุ่งเป้าเนี่ย ยามันทำให้เกิดอาการข้างเคียง ผลจากยานี้เป็นเยอะมากก็คือแห้งหมดทั้งตัว ตั้งแต่หัวจดเท้า แห้งแล้วก็จะเป็นเหมือนกับสะเก็ด เป็นแผลเป็นสะเก็ด แล้วก็ตาแห้ง ตาแห้งมากมาก แล้วก็ พอได้มาใช้เฮลลี่ ปรากฏว่าการใช้น้ำตาเทียมที่เป็นเจลอะค่ะ ที่จิตไม่ต้องใช้เลย ก็ใช้แต่เป็นวิสรุปธรรมดา จากที่แห้งมากๆ คือกลางคืนนอนก็ลืมตาไม่ได้ค่ะ แล้วก็กลางคืนนอนนี่มันจะมีอาการคัน คันทั่วทั้งตัวก็คือผลจากยานะคะ มันจะเป็นลมพิษทั้งตัว แล้วก็คันไม่ได้หลับไม่ได้นอน ต้องกินยาแก้แพ้ แต่ พอมาใช้เฮลลี่ได้วันหนึ่ง ก็คือคันน้อยลง ก็ได้หลับค่ะ ก็ดีค่ะตั้งแต่ที่ใช้มา
<laughs> เสริมนิดนึงค่ะ ก็คือว่าของจี้จีดเนี่ยเป็นมะเร็งปอด แล้วก็ทานยานำทางเนี่ยมาแล้ว 10 เดือน 10 เดือนเนี่ยปรากฏว่าผิวหนังแห้งมาก แล้วก็ปรากฏว่าแม้กระทั่งตาเนี่ยแห้งมากถึงขนาด น้ำตาเทียมเอาไม่อยู่ต้องใช้เจล แล้วก็ผิวหนังที่แห้งทำให้เกิดอาการคันตลอดเวลา จึงเป็นผลให้นอนไม่หลับ กลางคืนนี่ก็ต้องมานั่งคือเกาอะค่ะ แล้วก็นอนไม่หลับ แต่หลังจากใช้ฮีลี่แค่วันแรกก็รู้สึกว่ารุ่งขึ้นขับถ่ายดีขึ้นใช่ไหมคะ รุ่งขึ้นแค่คืนเดียว
ค่ะ คืนเดียวรู้สึกว่า
แค่ใช้โปรแกรมบริสุทธิ์โปรแกรมเดียวรุ่งขึ้นขับถ่ายดีขึ้น รู้สึกว่าเกิดสิ่งที่ดีละ เสร็จพอมาครั้งที่สองครั้งที่สองก็ใช้โปรแกรมบริสุทธิ์เสร็จแล้วก็มาใช้โปรแกรมปรับสมดุลใช้อะไรต่างๆอีก3โปรแกรมที่หมอพรลองจัดให้ที่คลินิกนะคะ ปรากฏว่าแค่วันเดียวค่ะ คืนนั้นกลับไป เริ่มนอนหลับ แต่ไม่ใช่หลับรวดนะ คืนแรกนี่คืออาการคันน้อยลงทันที แล้วก็เริ่มหลับได้ พอคืนที่3หลับสนิทรวดเดียวเลยค่ะ ตบมือให้เยลลี่หน่อยค่ะ <laughs> อันนี้คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ผิวพรรณเนี่ยขนาดไป follow up กับหมอ หมอบอกว่า คุณป้าผิวพรรณดีขึ้นนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ค่ะ แล้วก็มีอีกหลาย ๆ อย่างที่ท่านรู้สึกดีนะคะ ถ้าใครอยากคุยนอกรอบสอบถามได้เลยค่ะ โอเค อีกท่านหนึ่งที่ขาดไม่ได้ เชิญคุณพี่แขกค่ะ